มีเคสที่ติดกับแม่น้ำผมซึ่งตอนนี้ผมจำแม่น้ำไม่ได้แล้วก็คือ บ้านของประชาชนอยู่ติดกับแม่น้ำ และ เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องการที่จะขุดทำเป็นบ่อของตัวเอง ก็เลยไปแก้เอกสารที่เขตหรือที่ดินซึ่งบอกว่าตรงนี้เป็นที่ดินของรัฐ ต้องการที่จะเอามาทำประโยชน์ของรัฐแต่บ่อตรงนั้นก็คือทำมาก็คือผลประโยชน์จะได้กับนักการเมืองคนนั้นเขาก็ได้ทำการอุกอาจในการขุดที่ดิน แล้วก็ดึงเสาเข็มที่เจ้าของบ้านนั้น ถอนทิ้งโดยไม่ได้มีการบอกกล่าวตรงนี้ครับก็คือความเดือดร้อนที่ส่งผลมากก็คือผู้ที่มีอำนาจนะฮะ
เดิมทีนะมันนี่ก่อนห้องว่าสลับหิน มันเป็นตรงกว้าง ปกคลุมไปด้วยแขมสูงท่วมหมูท่วมเก่ามันเป็นที่ลกล่างว่างเปล่าเนี่ย จึงมีให้มาจับจองเป็นเจ้าของ เจ้าบ้านแถบนี้ก็ได้เจประโยชน์ร่วมกัน เป็นที่สาธารณะสำหรับ ล่านกหนูหูปีกเนี่ยโละกินกัน ตอดแหหาปลากันมันก็มีแอ่งน้ำเล็กๆน้อยๆนะ เป็นบวกเป็นหนองก็จัดใจไปทั่วกลางตรงตรงเนี้ย บางคนก็ใจเป็นที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันนะ แต่ผ่านมาเห็นบ่กี่ปีนี่ก็ มีการบุกรุกพื้นที่ บางคนก็เข้าไปจับจอง เพาะปลูก โดยบ่มีเอกสารสิทธิ์กันนะ ในที่ดินตรงนี้นะ หลังจากนั้นก็นายทุนก็เข้ามากว้านซื้อกัน
มากว้านซื้อหมดละ
จะไปอย่างมัน
ซื้อที่เจ้าบ้าน
เขาจะแปลงโรงงาน
ในราคาถูกๆนะ
สร้างโรงงานสหกรรมโรงงานหมู่
หลังจากนั้นมาก็เป็นที่ดินที่มีโฉนด ด้วยความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ของที่ดิน ออกเอกสารสิทธิ์ให้เขานี่นะ นายทุนมันก็ ครอบครองอย่างสมบูรณ์แบบไปเลยนะ เจ้าบ้านส่วนหนึ่งก็บ่ใครพอใจแต่ก็เนี่ยยังฮื้อบ่ได้ แถมส่วนหนึ่งก็ ยังแอบ มีความหวังว่า เปิ้นจะมาสร้างโรงงานอุตสาหกรรม อย่างมันเนี่ยมันมีข่าวลือกันขึ้นมา หวังว่าจะได้ม
ถ้ามันลุกโรงงานมันลุกก็ดีไปอย่างหัวหน้าตา
ีงานทำมีเงินใจ๊เศรษฐกิจอะหยังก็จะได้เปลี่ยนไปพ่อง
อ่อน บ่ได้ไปทำงานไกล เทกไทยก็บ่ได้ไปทำงานนี่ อยู่โรงงานนี่ใกล้บ้าน
บ่กี่ปีต่อมาก็ ทุกคนก็ได้หันว่ามันบ่ได้เป็นจะอั้น เรียนได้ก็ว่า
บ่ได้เว้ย
บ่เข้าท่าเลยเด้
อืม
ได้ก็เดียน
อะไรเว้ย น้ำลึกกว้างกับกว้างด้วยครับ
ไปบนหรอหาป้าบนกี้ งมนะหาบนน่ะ
ไปทางไหน
บนน่ะ
ยังมีป่านักอะ
เออ
ไปกับไปเว้ยอยู่นี่ถ้าบริกินอะไรนี่
หนุ่มน้อยไปก่อนหน่อย
ไปเถอะ
ตีมันเนาะ 4,500 ไร่ น้ำท่วมมันก็ได้เงินส่วนต่างน่ะคิดพวกอะ อ๋อ ได้เข้ากับที่ว่า
เนี่ยเราที่มาลอยหนึ่งวันนี่กินส่วนตังกินส่วนตัง
เออ มันเผาแล้วมันเป่งน้อยมันไถให้เขาเจ้า
หาเท่าผลปัดอันมาย้อนหามาเจ้าหนามันได้
เออ
แต่ก่อนมีสายนะข้าตรงเดียวมันเหี่ยวไปหมดเลย จ้ารถไถ
ก็ไถก็ยาคุมหญ้าฆ่าหญ้ามันจะได้เหลียให้ ทุนมันหนักเนาะ
นี่มันกว้างกันไปที่มันคุ้นนี่
โอ้ไหลไหลบ่ให้สีหไหลมันนะหนองปึงหลวงบนห้องก่อน ฮะอย่ามาคุดงูอยู่นี่ก่อนนะ
หัวนี่กินได้เดียนบะ
เรียกที่จากพ่อทั้งทิ้ง
ต้มกินหัวหมวย
งูอยู่มันก็ไปมาคุดกันเนี่ย
บ้านผม
ตาเขาเนี่ยอย่างน้อยนี่เดียด เขาเรียนนะฮะเรียนเงินหลวง เรียนภาษีได้ของเราสะท้อนนะ โอ้ว่ามันหมดจีจีจีตีนี่
ได้หาว่าเจ้าบ้านหาพบหากินป่าที่ไหนมาเข้าบะคันอยู่สูงอยู่
มันไปหาได้อย่างบ้านเลิกไป 3-4 เมตรนอกสายดิกน้ำเนี่ยกะ
เนี่ยยังไม่คิดว่านะมันหาเรียนเงินนะ
เออ
เอาเงินมา
พุท
พุท
เดี๋ยว
ฮะ
นานายทุนนะมันถึงตีนดอยมันนะตั้งนี้นะ
อืม
ถ้าไปตั้งนี้ก็มันร้อยมันนึกเนาะ
มันร้อยมัน
ก็น่ะมอดกับผ้ามันห้องเนาะมอดกับผ้า
เดี๋ยวห่อ
ตั้งนี้นะ
ไปดูเพ่ของแจ้ปะนะ
ไปนี่เจ๊ครับไปตั้งนี้กับป้าน่ะอันนาลุงหล่อมันอ่ะบ้าเฮ้
มันจะโต
มาโต๊ะเนาะ
แต่ที่สำนักงานมันกะ
พอไอ้ดอยนั่นเป็นของมันนั่น
สำนักงานนั่นแต่ก่อนแผ่ออกโฉนดไปจะได้นะมันกองมันซื้อมันออกได้อ้อมันสูงสูงดอยมันเนี่ย
ถ้าภาษาสีตาสาอย่างเขาเนี่ยมันจะได้นั่น
โตไปได้อย่าง ป้อมก็ไม่แปลงหลัวกันจะติดขอกเขาบ่
จะเขามีปัญญาเนี่ยอย่างว่า
นี่มันเนี่ยได้เหรอ
ก็ไม่มีสักต้นมันเนี่ยจะได้
แล้วก็ห้องแวดได้ของมันหมดก็ต่อย
ของมันหมดกะ
ในสโนดของมันหมดดิ
นี่สนุนต่ำป้นต่ำดอยมันนะ
ที่เขียวเป็นน้ำมันหมดกะ
ของมันหมดอ่ะ
ที่มันวานนี่นะ
ของวานนี่
มันสูบน้ำมาจากเนี่ย
อันนี้กะ น้องปึงน้องเนี่ยโตอีกแม่นแม่นหมดอ่ะเขางบหลวงมาขุด
พวกสลับหิน
เจ็บเอว
เย็นก็
ฮะเคมีห้ามย่ำหรือมันย่ำมาคืนนะ
เย็นก็
แล้วก็ ห้องงมหรอก มันมีตังค์มันต้องบอกใครเนี่ย
หาคุกนั่นนะ
นี่พอละซุกอ่ะ
กระสุกพักสุกพักกระสุก
หาจ้องหัวมันนะเบ้ย
ตันให้อะไรหาเกาเขาได้นะเกาคืนเนาะ
เนี่ยแต่มันก่อน
มาเย็นลูก
มันบ่มีเนาะ มาเดี๋ยวนี้ปีกมา เนี่ยนะตัวเก่ารับจ้างแฮมนี่
แค่ได้คืนก็บ่ได้คืนเนาะเดี๋ยวเนาะ
ปลากระสู้แล้วก็แล้ว
ตกของนายทุนแล้วเนาะ
คนเนี่ย
เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าตัวเก่าเนี่ย
นะที่ขายไปนะขายเพื่อให้นายทุน เต้าซ้ำเขาได้นาคืนนี่
ก่อนขายอะไรได้นะเดี๋ยว
ไปหาปัน
มันหมาหับใจนายทุนนะนะ
แล้วก็นายทุนแต่เป็นคนจะได้หันหน้าสักเตี่ย
อยู่กรุงเทพฯไอ้เจ้าของบริษัทขายอะไรรถยนต์เขาว่า
เอ๊ะปเรื่องมันยืนมันว่ามันจะเอาน้ำเข้ามามันหมายความว่าเด้น้ำมีนี่เป็นสองบ่อสามบ่อละ
โครงการที่เขาจะย่านะ ที่เขาอยู่นี่นะ นี่หนองปึง นี่สลาบหิน อันนี้น้ำร้อยเนาะ อันนี้เขตของนายทุนนี่ของเจ้าบ้าน เนี่ยตี 4,500 ไร่นะนี่นะบริเวณนี่นะ แล้วมันจะสร้างของส่งน้ำเนี่ย ผ่านมาเนี่ยตามเดนเนี่ย มาถึง ของเจ้าบ้านใน3 กิโล ระยะทางนะ
มันก็ดีก็มันก็ได้ผลดีกับชาวบ้านก็
ดีป่อหิงกะ ระยะทาง3 กิโลเนี่ยมันกับลัดเอาน้ำห้อยหมดกะ ไอ้ทุนมันจะสร้างของเนี่ยน้อยๆเนี่ยลัดไว้หมด กว่าจะถึงเขามันจะถึงก็3 กิโลขึ้นพวกกะ แต่ว่า โครงการที่สร้างของใหญ่น่ะ งบของรัฐบาลมันขอเข้าไป ผลประโยชน์จะตกที่แผลสู่ขึ้นพวกกะ
มาพายมาถอยยังหู้ไปหมดแล้วมั้งเนาะ
ทิ้งจะไปเหงาประเดี๋ยว ใจสมองพวกนี้มีหัวก็ใส่หมวก เจ้าบ้านเขาแค่ได้ผ้าห่มสักผืนก็ ว่าได้นักนะนอนยิ้มละ
ดีไกได้ของฟรีละ
มันไปฟรีอย่างเดียว เงินภาษีงูเขาทั้งนั้นน่ะ ที่มันมาซื้อเขา มันก็แค่เศษเงินน่ะที่หมูเขาได้
สบายบ่สบายมันโหเดี๋ยวนี้ จะได้ตาสบายดีก่อ
สบายดี
เดี๋ยวนี้มาอย่างนี้
มาเอาน้ำมันเติมเขียง
ไปสูบน้ำเสนากะ เข้างามก็ปีนี้
จะนั่นอ่ะ
ใส่ปุ๋ยแล้วไปแล้วกะ
ใช่แล้ว
ดีแล้วเหมาะอยู่หันละบ่เลี้ยงไปพอมาละ งามเฮาปีนี้ นี่เราแห่มันยังไงนี่
โอ้ทอดปูทอดปลากินจ้ะนั่นนะ
ได้กินก็
ได้กินอยู่
โอ้ยก็สบายเนาะบ่ได้ซื้อกินปูกินปลาเนาะ ประหยัดเงินไป แต่วันนี้เขาป้ากันนี่เขาก็ขึ้นห้างขึ้นหอนี่คุยกันสักคำกันเนาะ เรื่องพ่อให้พ่อน้านั่นน่ะ
ได้กะ
ก็เหมือนละพอเลี้ยงมาได้มา แต่เป็น คือจะฮอดที่เพิ่นจะมาสร้างโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเนาะ โอ้ถ้าได้นี่ใกล้บ้านใกล้จองเนาะลูกหลานก็ได้ทำงานนี่ก็สบายอ่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เปิ่นไปเนี่ยลาวปุ่นนะบัดเดี๋ยวไปลาวจีนไปทำปุ่นเหียนี่ โอ้ถ้าอันหมู่เขาสบายลูกหลานเขาทำงานไกลนี่ จะได้แต่ เพื่อจะฮื้อตาเย็นจะเป็น200กว่าตำแหน่งลูกหลานให้เอามาใส่ทำงานนี้หมด คือตาเย็นเป็นคนคุ้มเมียอีเนี่ย แต่แว่นถ้าได้ญาติแต่นี่สบายเนาะตาเย็นเนาะ ปีหน้าเขาก็เนี่ยกันยังเก่าเนี่ยเนาะนะเนาะ ตาแว่นเป็นคนดูอยู่เนี่ย ตัวกระเท่ากระแก่ละอยู่คนเดียว เผาตีเผาอย่างไว้นี่เปิดกระดิ่งเอาตังกูปีกูปีกูเดียนนี่เนี่ยเงินกระดิ่งจะได้ขาดเหรอ ว่าจะได้จะเนี่ยก็ปีหน้า
คนจะเฮือยะก็จะยะอยู่
เนี่ยกะเขาก็เอากันยังเก่านั่นกะ นอ เนี่ยกันยังเก่านั่นน่ะ ชวนเจ้าบ้านมาเจ้านานักเน่ เพียนาเขาจะได้หมดได้ไหม ถ้าเขาลุงน้อยแว่นปลามา เขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์นี่นะ ลุงน้อยแว่นเข้าใจก็ มันได้เงินได้ทองใจด้วยกันเนาะปอเนาะ อย่างเดียว พอเรื่องจะปีก่อนเด้อ มันขำละ จะไปก่อน วันใหม่เขาเกิดป้าอันเนาะพ่อแม่เนาะ
เรียนสู่ข้อข่าวแล้วเดี๋ยวอ่านฟัง โต้งยันไม่แตะภาษีที่ดิน ภาษีมูลค่าเพิ่มอ้างไม่ใช่นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล
อย่างที่ดินประเดี๋ยวนี้ถ้ามันตกไปเป็นของนายทุนมันมีโฉนดแล้วนะ มันจะเปลี่ยน มือไปนี่มันก็เป็นของคนรวยไปตลอด คนทุกข์อย่างเขานี่มีสิทธิ์จะซื้อได้ถ้าเปลี่ยนไปบ่ได้ก็เป็นของคนรวยไปนะเพราะมันขามันจะแปลงกันไปติ๊ก
ตรงในแว่นถ้าจะห้อนหน้ามดหัวเดียน
ไปใจอย่างนั้นแกร้อนน้ำมันเลยโคตรตายแล้ววะ
ผมคิดว่ายังไงก็ไม่ดีครับ เพราะผมเห็นคนที่ถูกคอร์รัปชันแล้วถูกการโกงมา ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับ ซึ่งมันเป็นการเอารัดเอาเปรียบกันเกินไปครับ ก็คือเราก็คนเหมือนกัน คุณก็คนเราก็คนไม่น่ามาทำกันนะครับ ก็คืออยากให้เข้าใจตรงนี้มากกว่า ครับ
การโกงอ่ะมันต้องมีทุกที่อะนะ ทีนี้ว่าเราจะรับมันได้หรือเปล่า บางครั้งเรารับไม่ได้เราก็ต้องหนี คนเรา บางครั้งคิดเนี่ยถ้าสู้ไปไม่รู้ได้อะไร ก็หนีไปเรื่อยๆ
คนโดนโกงนะถ้ารู้ภายหลังแล้วมันเจ็บใจมากว่าเขาทำฝ่ายจะได้จุดเนี้ยเขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาถูกเอารัดเปรียบมั่งหรืออะไรเราก็ต้องสู้ๆต้องคือว่าอย่าท้ออย่าถอยเราต้องมีความพยายามสู้ๆแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นวันของเรา
รู้สึกเสียใจที่ เสียใจว่าเขาโกงเรา แต่ลุงนี่ไม่ได้โกงหรอกเพราะว่าลุงไม่มีมากสักอย่างนะ หน้าก็มีแค่พอทำกิน พอได้กินได้อย่างนี่ก็ ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ก็อยู่ได้แล้วครับ
ความรู้สึกมันเจ็บปวดมาก นะครับคนเอารัดเอาเปรียบเราจนลงจนลง เราต้องคิดดูว่า ขณะนี้ ไอ้นักการเมือง แล้วก็พวกนายทุนเนี่ยเขาเอารัดเอาเปรียบเรายังไง
ชาวบ้านเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่ให้โอกาสคนชาวบ้านไทยนี่นะ แล้วก็นักการเมืองก็อาศัยจิตใจชาวบ้านเป็นอย่างนี้แหละ สร้างพฤติกรรมให้ชาวบ้านหลงเชื่อเพื่อตัวเองจะได้เข้าสู่อำนาจ ฉะนั้นชาวบ้านก็ได้รับผลกรรมจากการที่หลงเชื่อ ก็ได้รับผลกระทบในวิถีชีวิต ซึ่งจริงๆเจตนารมณ์ของการปกครองก็ต้องให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ดีกินดี
ทำไมลุงภูมิใจที่ลุงเป็นชาวนาครับ
เพราะว่าผมเกิดมาแต่เล็ก พ่อแม่พาทำมาครับ ไม่ต้องไปแย่งชิงใครมากิน